ครับ
อ้าวกระดูกเหล็กครับ วันนี้ต้อง เจอกับดาวรุ่งนะเพชรอาเธอร์นะวันนี้ร้อยเท่าไหร่กระดูกเหล็ก
107 108ครับ
ต่อ1 ปอนด์นะ ล่าสุดเราชกร้อยเท่าไหร่วัน
105ล่าสุด
นั้นเราได้แชมป์ที่นี่ไหม3 ยกนะ
ห้ายก
เอ้ย 5 ยกกับวันนั้น RW นะวันนั้นเราชนะใคร
ฉลามชล
ฉลามชน5 ยกวันนั้นร้อยเท่าไหร่
105
โอ้วันนี้ก็ขยับขึ้นมาหน่อยนะเป็นไงเคยเจอกับเพชรอาเธอร์ไม่เคยเจอมั้ง
ไม่เคยครับ
เห็นเขาไม่เข้าประเภทยังไง
เตะซ้ายครับมวยซ้าย
เขาน่าจะลอยกว่าเรานิดนึงมั้งนะเราสูง
มวยแข้งเตะซ้ายต่อย
น้ำหนักของเราปล่อยๆตอนนี้
153
ปีนี้อายุเท่าไหร่
25
ชกมันสัก300ได้ไหม
แบบนี่ได้
น่าจะได้นะเกือบเลย
เกือบ
เอา หลังๆมาใน3 ไฟเราเป็นไงดีขึ้นไหม
นะ
ชนะรวดไหม
รวด
เอาละคนจังหวัด
นครธรรมราช
ฝากเลยครับเชียร์หน่อยเอา
ฝากแฟนมวยชาวใต้ช่วยเชียร์กำลังใจด้วยครับวันนี้จะเต็มที่ชนะครับ
โอเคสวัสดีครับ เพชรอาเธอร์ครับได้ข่าวว่าเกินปอนด์กว่านะ
ช่างเสร็จแล้วไปทำประวัติที่หมอตรวจนะ
ดูดิ ทีเดียวเลิกเลยไหม
เพชรอาเธอร์ครับพิกัดนอกดูนะครับ
ช่างอะไรตุ้ย108นะ
109.6 เกิน 1.6
1เกินอยู่ 1.6 ครับไม่มีปัญหาครับนี่เพชรอาเธอร์ปอนด์ 6วันนี้เขาเจอกับกระดูกเหล็กนะ ครับประมาณนี้นะ ลูกพี่เขาหนึ่งเชวัตนั่งยิ้ม